สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับนักศึกษาที่ต้องการหา ที่ฝึกงานนะครับนักศึกษาปริญญาตรี ในสถาบัน ไม่ว่ามหาลัยหรือสถาบันต่างๆนะครับที่ต้องการฝึกงานแต่ต้องเป็น ในสาขาวิชาชีพนะครับที่เราเปิดก็คือที่วิทยาลัยเราเปิดอะไรครับสาขา บริหารธุรกิจก็จะมีคอมพิวเตอร์ธุรกิจการขายการตลาดบัญชี นะครับการโรงแรม แล้วช่างอุตสาหกรรมก็จะมีในส่วนของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และช่างยนต์ เพราะฉะนั้นนักศึกษา ที่ต้องการหาที่ฝึกงานเรามาฝึก ที่เราได้นะครับที่เราเนี่ยให้ค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนนะครับ 7,500 บาท นี่คือค่าใช้จ่ายที่เราจะให้นักศึกษาฝึกงาน เพราะฉะนั้นฝึกที่เรา ไม่ใช่ได้ค่าใช้จ่ายอย่างเดียวแต่จะได้เรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่วิทยาลัยเราลงมือพูดง่ายๆว่าเราซื้อเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมาให้เด็กฝึกคุณก็จะได้เรียนรู้จากเทคโนโลยีสมัยใหม่อันนี้ เพราะฉะนั้นมีแต่ได้ประโยชน์นะครับ ไม่ใช่นักศึกษาฝึกงานอย่างเดียวแต่ท่านนักศึกษาที่จบแล้วจบปริญญาตรีแล้ว ในสาขาช่างอุตสาหกรรมหรือบริหารธุรกิจหรือการโรงแรมก็ตาม สามารถมาสมัครเป็นครูที่เราได้ ครูที่เราจะให้เงินเดือน ขั้นต่ำนะครับ 15,000 บาทแล้วยังมีสวัสดิการอื่นๆมากมายนะครับไม่ว่าพาไปเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ เราให้หาประสบการณ์หรือเทคโนโลยีใหม่ๆที่คุณจะได้เรียนรู้จากเรา นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ เรา มี connection กับอุตสาหกรรม มากมายคุณก็จะได้มีประสบการณ์เหล่านี้แหละครับ แล้วย้ำเสมอว่าคุณมาเป็นครูหรือเป็นอาจารย์ที่เรา คุณไม่ได้เงินอย่างเดียวแต่คุณได้เทคโนโลยีสมัยใหม่ กลับติดตัวไปด้วยไม่ว่าคุณจะนะครับไปทำงาน ที่บริษัทอื่นคือไม่อยากเป็นครูที่เราหรือไปเป็นครูที่จังหวัดบ้านเกิดหรือบ้านอื่นหรือที่อื่นก็ตามเนี่ยคุณจะได้เทคโนโลยีสมัยใหม่ติดตัวไปด้วย ฝากนะครับนักศึกษา ที่ กำลังจะจบก็มาฝึกงานได้แล้วก็นักศึกษาที่จบแล้วก็มาเป็นครูอาจารย์ที่เราได้นะครับ เราเปิดโอกาส เหล่านี้ให้กับคนที่ใฝ่หาเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาทำงานที่นี่ คุณจะได้เทคโนโลยีไปด้วย ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเรานะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชม ไทยเยอรมันสระบุรี 036 358 311 ถึง 4 นะครับ เราพร้อมที่จะรับคุณ แต่คุณจะต้องเป็นคนที่ใจสู้ ขยัน อดทน แล้วที่สำคัญที่สุด มีความมุ่งมั่นที่จะให้ความรู้กับลูกศิษย์ของเรา ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเรา ขอบคุณมากเลยครับ